สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้วเนาะ หลังจากกินหมูกระทะแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็จะมาตกเนาะ โอ้ น้ำจนไหลทางซาตาตาดพี่น้องเอ้ยเนาะ ตกแฮงๆ พี่น้องเอ้ย น้ำไหลทาง น้ำท่วมตะล่างเถียงแม่ป้าจ่อยแหละพี่น้อง ป้าจ่อยเมือบ่ไล่แล้ว รถถีบเนาะ ตกแฮงพี่น้องเอ้ย ตก โอ้ นี่คือน้ำไหลลงหนองสาป้าจ่อยเนาะพี่น้องเอ้ย น้ำเปียกเบิด เถียงก็ยังบ่ได้นั่งแต่บ่อนนี้ ไอ้นี่ก็เปียกเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ กินแล้วยังบ่ทันละล้าง ฝนตกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พุ้นก็เปียกจนเบิด ป๊าด น้ำจนล้นล้นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำใช้น้ำกิน มืดมาบาดเดียวพี่น้องเอ้ย ฮุบหม้อนำก็บ่ทันเนาะ น้ำทางนั้นขาวกว้างเลยพี่น้อง ผู้น้ำเริ่มออกแล้วเนาะ เซิงมือป้าจ่อยบ่อนกกหมากเดื่อนะพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ป๊าด น้ำท่วมแล้วบาดนี้ โอ้ จนกว้างแล้วพุ้นละ
เก็บจิหล่อได้ เก็บจิหล่อได้นี่ เกิดป้าจ่อยไหลไปแล้ว เอาแน่
ไหลบ่
เออ ไหลแล้ว ไหล เก็บเข้ามา
เออ
มาใส่น้ำมา มันตกใส่เรือ
ฝนตกกับน้ำไหล โอ้ เครือกบวชแม่สิบ่อันว่าบวมน้ำบ่วะ
บ่ บ่บวม อยู่โพนนางเลย
อยู่โพนบ่
เออ
ต้องย่านเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยปิดเครื่องบินเมี้ยนอยู่เนาะ อย่ามาย่านผ้าดังผ้าหยังพี่น้องอะ โอ้ น้ำของน้ำก็บ่ได้ยาก <laughs> บ่ได้ยากตักหามาใส่พี่น้อง ฝนตกให้เรียบร้อยเนาะ ฝนตกเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำไหลทางแฮงอีหลีหลอพี่น้องเอ้ยเนาะ ตะตะตะ เถียงก็เปียกเบิดตรงนี้
เออ เมียนมันนั่งมาเลยหำ
เพราะว่าสังกะสีแล้วมีแต่อันรั่ว <laughs> เปียกเบิดพี่น้อง
ป้าเอ้ย แม่นาลืมเสือบ่อันนี้
ป้าโต
กินหมูกระทะอิ่มจะแก้
ย่างอันนี้มาได้ไวแท้ดิ
ใช้มาใช้แม่เว้าอยู่น่ะ มาแต่ใช้
อู้ ขุ่นตั้วตั้วลงมาบาดนี้
มาแต่บ้านพุ้นแล้ว
ป้าโต ถอดเกิบเมี่ยงกลางคืนนี่บ่เผลอบ่ได้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้
ไหลไปเลย แนวทางเนาะ มันเป็นทางพี่น้องเอ้ย ทางน้ำแน่ทางแน่ น่ะ บาดหยุดก็หยุดปุดบาดเดียว
ยังพวกนั้นบ้านน้อยอยู่
บาดหยุดหยุดบาดเดียวพี่น้องเอ้ย
เกือบงัวไป
อ๋อ แต่หาปลาบาดนี้ละ เอาแยงมาโต้งเอาบาดนี้
เออ เขามียามปลา
มีอันนี้เนาะ ยามนั่นโต้งเคยไล่ปลาค่อใหญ่อยู่เลยพี่น้อง ยาม
มื้อนี้ก็ได้ ปลาซิว ปลาลูกเหลียวใหญ่ เอาถ้าได้ไปยามไม่ได้ไปยามไม่ได้นี่
โต เฮาสิเมือแล้วไล่หล่าบาดนี้รถเฮาน่ะ หามาว่าบาดนี้ โดย สิบ่หามาว่าบาดนี้เนาะ
กับเอื้อยกับน้องนะ ผู้ละแข้ง
เอ้ย สบายดีแม่
สบายดี
โดย หนาวบ่แม่
หนาวอยู่ ฝนตกเนาะ
เปียกเบิดเถียงเพิ่นกะ ป้าจ่อยบ่ฮู้ว่าสินั่งหม่องใดพี่น้องเอ้ย หม่องนี่เพิ่นเอาสาดมาปูเมื่อกี้นี่มันเปียกเบิดเนาะแม่เนาะ เบิ่งแน่สังกะสีเราก็กระป๋องกระแป้งเนาะ เป็นเบิดคู่อันพี่น้องเอ้ย หัวเบิด ปาโต น้ำท่วมหัวคันไหลพี่น้องเอ้ยเนาะ
ท่วมงัวน้อยอะพุ่นน่ะ น้ำท่วมงัวน้อย
ไหลลงหนองสระป้าจ่อย ผมสังเกตบางทางนั้นก็เริ่มขาวแล้วพี่น้อง
เออ จะมาเก็บกิโลแล้ว
ล้างถ้วยแล้วมันก็บ่ทันพี่น้อง แล่นเลย ฝนมา เต็มแอ่งเรียบร้อย น้ำกะ โต่งแม่นล้างถ้วยล้างบวงเนาะ ไก่ขึ้นเถียง น้ำปีกไก่พุ่งล่างอยู่ นี่พี่น้องกะปูกันเนาะ ล่าบ่อยากว่ากะปูก้ำโค้งนี่
ไม่ไปมีอยู่นะ
เย็นน้ำมันออกก่อนพี่น้อง ฝนตกใส่เมื่อกี้นี่เนาะ เนี่ยปู ยามนี่ต้องจี่กะปูพี่น้องเอ้ย ยาม
เพิ่นจี่กะปู จี่กะปู
กบนี่เก็บเท่าไหร่นี่
เอาแต่กล้ามเพิ่น
โอ้ เอาไปฮะ เอาไปละเพื่อนฮะ
มันนอกมันนาก็กินกะปูได้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
กล้ามใหญ่เนาะ
แต่ยามน้ำออกแกงนะ ป้าจ่อยเอาต้มขั่วพี่น้องเอ้ย ทอด ไฟเขาหมดแล้วจักบ่
มาแล้ว
ให้กันกินนำเด้อ
โดย
เอ้ย นี่พี่น้องอะเนาะ ปูกะปูนาพี่น้องเอ้ย กะปูนา ตัวน้อยๆ น้อยๆ นี่แบบนี้พี่น้อง เออ นี่ก็หมากหอย เพิ่นเก็บมาปล่อยใส่หนอง หมกปลาแล้วก็ตายคาไฟบ่
สุกแล้ว มันสุกแล้ว ไปป้าไปหา
หมกนั่นพี่น้องเอ้ย หมกปลาซิวแล้ว
เด็กต้นน้อยเราอะ
เนี่ย กล้วยเพิ่นก็คือคนปลูกแล้วแหละพี่น้องเอ้ย หมากน้อยๆ แน่นๆ สั่นก็หลุดอยู่ เบิ่ง ป้าจ่อยสิกินลองเบิ่งก่อน อึ๊บ กล้วยแล้ว บ่ได้เคยขาดเที่ยงหรอกพี่น้องเอ้ย มีกินตลอดกล้วย น้องสาวจี่กะปู หวานหวานๆ เด้ละ บ่ได้ส้มนะ
แม่จี่บ่อันหมกปลานี่แม่ ขายอยู่บ่แม่
สุกแล้ว มันสิไหม้ของเรา เราสิให้
แล้วห่วงมากเลย มีปิ้งปลาแล้วใหม่แล้วค่ะเนี่ยเนาะ
สิกินก้างกะปูอะ เจ้าไปหอย จี่กะปูอะ
สบายดีเด้อ FC ป้าจ่อย
โอ้ย
ขออนุญาตจับกล้องให้เพิ่นก่อน
อยากกินได้พี่น้องเอ้ย นอกเอาไปกินมานี่นะ
ได้บ่เนี่ย กำใหญ่บ่
กำใหญ่ เด็กในเมืองแกมมันเนาะ
ว่า
กินบ่พุ่น คนในเมืองมันกินบ่
ฝนตกคราวเดียวเนาะ น้ำ
ยายใช่ละ
น้ำโคตรได้
แซ่บเลย มันหวาน ปูมันสดเด้
โอ้ย จะนำกระลวกเลย ไปยามไหม
ขอจ่อยไปยามปลา มื้ออื่นพ่อจะไปซื้อแยงมาขังปลา กะปูพี่น้องนะ แซ่บนะ
ยามกะปูแน่เนาะ
ยามกะปูแน่
กะปูบ้านนอกบ้านนา แซ่บ เนื้อหวานหวาน อนุญาตปูกินเด้อพี่น้อง จ่อยกินเบิด ช้างกับเรือ เสือกับบ่อิ่ม <laughs> กินเบิด แต่อย่างน้อยเอาไปกินเนาะ กินชูอันชูแนว
แม่บ้านนอกบ้านนาเฮ้ย กะปูสิกินยัง
กบก็กิน เขียด
ก็กิน เจ้ามีแจ่วกบ
โอ้ แจ่วกบหน่อยใส่อันนั้นก็แซ่บได้
แต่ไม่สุก
เนี่ยยังหาหกตัวนะ
อิ่มแล้วมื้อนี้ กินหมูกระทะพี่น้องเอ้ย กินยากับฝนตก
ฝนตกคราวเดียวเนาะ
อ๋อ ตกงวกมันนี่หลายแทบไป
เบิ่งบ่
คือสิเมื่อได้แล้วเนาะ
เบิ่งน้ำนะ
อ๋อ มันนี่ยังได้คือเก่า
น่ะ
แต่แล้วเขาขายมาอีกแล้วเนาะ โอ้ ข่อยสิได้หามแล้ว รถข่อยกับน้องสละ รถคุณหนูถึงน้ำบ่ไหล
บิดมองนี่ก็ใครแน่อยู่เฮ้ย
นี่ก็น้องสาว
ไปดีได้สบายดี
สบายดีดู โอ
มานั่งเฮียงกันสามคนนะ
้ มานั่งเฮียงกันมึงเนาะ
ไปอยู่ตรงกลางเนาะ
อาโถ
ให้งามให้งามเหมือนดู
ให้เป็นนางเอกเนาะวันนี้เนาะ ให้เป็นนางเอกวะ
ข่อยอันนี้ได้
<laughs>
ผู้นี้ได้สิงามกูหมูแล้วเนาะได้ผัวคนหมู
เออ
ฉลาดงามมาที่ได้บอก
ป้าจ่อยได้งามบ่
ไปจ่อยแล้วไปจ่อยออกก่อนเนาะ
ใครบ้างเงินนี่เนาะ
กระเป๋าใหญ่เลยก่อนนี่
จุก
เช็ค มึงดูล่ะ แต่กระเป๋าหน่อยละ
อุ้ย
ยอมก่อนยอมก่อนพี่น้องเลยว่าเรื่องนี้เนาะ
ยอม
คือป้าจ่อยอยู่ว่าพี่น้องแต่ละคนแต่ละคนเนาะ
เออ
เดี๋ยวเมียนมาเด้อพี่น้องเนาะ
นั่งเทื่อแบบ ท่านผู้ชมเพิ่นอยากรู้อายุนี่บอกได้อยู่บ่เนาะนี่
ป้าจ่อยนี่
ป้าจ่อยนี่
3 3 3 3 3 4ได้แล้วพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ข้อย18 ปี
18นางบอล
แม่น
แม่นอยู่บ่เลยอีหลาเด้อีหลาเด้
18 ปี
16 ปี
สละ16ปี
2 ปีน้องท่วม
แหม
แม่ว่า
ถามแม่ข่อยติ แต่ป้าจ่อยน่ะ ป้าจ่อยแล้วก็จังอันมีน้องอีกผู้หนึงเนาะแต่ว่าแม่เพิ่นว่าเสียเนาะ แล้วก็มีอันที่เสงอออกมาเนี่ยพี่น้องแล้วก็จังเป็นบ่าวโจมเนาะโจมต่อมาก็เป็นน้องผู้นี้
โดย โดย
แล้วก็ ต่อมาก็เป็นผู้นี้สุดข้องโมพี่น้องเลยเนาะน้องสละ ก็ห่างจากบ่าวโจมหลายปีเลยบ่ไหมอันผู้นี้เนาะผู้นี้เนาะห่างเนาะ
ก็ ห่างกันได้เติบได้ป้าจ่อย
10 ปีเลย
10 ปีมั้ง
10 ปีพุ่นนะเนาะ
จบคำไป10ปีจะได้น้ำกูทอง
จากบ่าวโจม คนในครอบครัวนี่ถามว่าไผงามสุดป้าจ่อยตอบได้เลยป้าจ่อยพี่ดอกก็ขายออกก่อนหมู่
อาจารย์งาม
เพราะว่าน้องๆแต่ละคนยังบ่ครอบครัวป้าจ่อยยังบ่มีไผแต่งงานจักคนเนาะพ่อแม่พี่น้องมีแต่ป้าจ่อยคนเดียวเนาะ
โดย
ป้าจ่อย ได้แม่ได้ลูกเขยคนเดียวกับมาเฮ็ดหน้าอีกินจ้า ก็เป็นนั่นป้าจ่อยกับน้องคือเก่าเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นพี่น้องเนาะป้าจ่อยก็บ่ได้ตีหรอก
โดย โอ้ เพิ่นซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้กินเรื่อยๆอยู่
แม่น ช่วงเกี่ยวข้าวไอ้ช่วงดำนานั่นก็มีแต่เงินลุงบุญแหละพี่น้องไอ้ซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ
ก็มีแต่เพิ่นน่ะ
ก็พอได้เงินกับข้าวลุงบุญพี่น้องอะเนาะช่วงนั้นก็ผ้ากันหลังแน่ก็
อ่าดังเนาะ
ป้าจ่อยปิดเครื่องบินแม่นอยู่พี่น้องอะเนาะอย่ามาญาติกัน
ติดสัญญาณ
ว่าน้องเฮานี่ข่อยพ่ออยากโดดเทียมบ่แน่เนาะพ่อกับแม่ก็
พ่อกับแม่
ได้ยินเสียงมันผ้าหลังนี่ก็พี่น้องเลยเนาะ
เพิ่นสิย้านเด้คน
ญาติแน่เนาะ แล้วก็สิลงไปมื้อไรอันนี้เอื้อยก็ยังบ่ได้ฮู้เนาะแต่ละคนแต่ละคนนี่
ประมาณวันที่ 2วันที่ 3
ที่สองที่สาม
เลย
ที่สาเหตุมาเนี่ยมาอย่างจอนดำหน้าเจ้าขึ้นบ่มา
มาใส่บาตร บ่อยากลงใส่บาตรอันเข้าพรรษาก็เลยว่าเออถืออาสามาเลยหั้น
อ๋อ
อ๋อ
นะ
กินข้าวพรรษาบ่ได้กินเหล้าเบียร์ใด แม่นบ่
โอ้ย
โอ้ยปกติเราก็บ่ได้กินอยู่แล้วบ่แม่นบ่
เจ้ากินอยู่บ่
แม่นปกติก็บ่ได้กิน
อ๋อ
เออ
บ่คือน้องหล่าได้โอ้
อ๋อ อย่าถิ่มไว้น้อง อย่าถิ่มไว้น้อง
อย่าถิ่มไว้น้องได้ เห็นว่ากันน้องก็เฮ็ดเวียกคือกันเนาะ บ่ได้มีเวลาไปไสเนาะ
น้องหลานได้กิน
บอกแล้วน้อยใจแล้ว บอกแล้ว
เฮาก็เฮ็ดเวียก เข้ามา
กินเป็นบางครั้งบางคราวเนาะ ก็กินอยู่ ยามมีเวียกมีงาน แต่ช่วงแรกน่ะก็เป็นงานแต่งงานหยัง แต่ว่าป้าจ่อยนี่
กินข้าวสังคมบ่
โดย กินข้าวสังคม
อ๋อ เดี๋ยวนี้
สังคมเองเนาะ
<laughs> สังคมบ่เอาแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย สังคมบ่เอาแล้ว
เอาแต่งานบ่
เอาแต่งาน
แต่นี่ก็ยังพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้ให้พ่อให้แม่เด็กน้อย
พอบ่ได้ขอเงินพ่อแม่แน่เนาะ
พอแบบว่าป้าจ่อยเบาเบาแน่หน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ พอแบบว่าอีหยังก็บ่แม่นแต่ให้แต่ป้าจ่อย ป้าจ่อยเนาะ ก็พอมีน้องแน่ น้องแน่พี่น้องเอ้ย ซอยๆ กันเล็กน้อยเนาะ
โดย
ต่อไปนี่ก็สิมีแต่ป้าจ่อยกับน้องอันกับเฒ่าแม่เนาะ น้องๆ เพิ่นก็แตกละผ้าพายเบิดอะพี่น้องเอ้ยบัด
โดย
บ่โจมก็สิไปกรุงเทพฯ บ่เห็นเพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ย
ผ้าเหลือง
ป้าจ่อยเกี่ยวข้าวสิบ่นั่นบ่พี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ อยากเฮ็ดอะไรเด้บาดนี้ หลานมาเริ่มมาตัด
มาตัดข้าวบ่
ซื้อจักรให้แล้ว ต้องตัดเอาเองบัดนี้ ผ้าหลัง
เกี่ยวผ้าหลังพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังสิตกอีกอยู่ได้นี่เบิ่ง
บ่
เก็บมาเลย เคลียร์มาเลย เกิดมาแล้วไกลไปแล้วฮะ
เบิ่งมันไหลไปเด้อเด้อ ใช่ ชะเง้อเพิ่นลงเลยพี่น้องเอ้ย ลงตารางเนาะ
น้ำแบบรวดเลยเนาะ
แม่น ฝนตกข้าวเหลียวเลย แต่ว่าตกแฮงแบบบ่เห็นหยังเลยพี่น้องเอ้ย
ทางน้ำนี่
ตึ๊บมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิจบคลิปก่อนเนาะ ย่านว่าน้องๆ ย่านพาหลังพี่น้อง ติดเครื่องบินอยู่ แต่ว่าย่านเพิ่นจาก เดี๋ยวเพิ่นโดดเถียงว่าไผว่ามันนี่ อีกแบบหนึ่งแม่ป้าจ่อยเนาะ ก็ย่านกว่าหมู่เนาะแม่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็ขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปป้าจ่อยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย มื้อนี้กับป้าจ่อยก็ถ่ายแต่ครอบครัวลงรัวๆ เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
ช่วงนี้รวมตัวกันเนาะ
แม่น ตะกี้ก็มีน้องๆ กับป้าจ่อยก็อยู่กรุงเทพฯ พี่น้องเอ้ย พอป้าจ่อยมาอยู่บ้าน น้องๆ ก็แยกย้ายกัน ต่างคนต่างทำมาหากินเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลยเนาะ โอเค ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง กล่าวคำว่าสบายดี
โดย